สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ ตำถั่วนะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันก่อนนะคะ มิวก็จะใส่ทั้งพริกแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ตำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ลงไปตำนะคะตำพอหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สี่ห้าลูกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะนาวนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ลงไปปลายทัพพีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไปครึ่งทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ลงไปนะคะ หนึ่งทัพพีครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ ให้มันเข้าเครื่องกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตำถั่วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ